สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับพาโตออโต้คาร์ค่ะนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพาจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำการซื้อรถกับเรา ก่อนอื่นพาขออนุญาตให้น้องเขาแนะนำชื่อเล่นมาจากไหนที่ไหนบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
ชื่อฟางค่ะ มาค่ะ
ฟาง น้องฟางมาจากไหนคะ
มาจากเชียงรายค่ะ
ขับรถมาเดินนั่งเครื่องคะ
ขับรถมาเองค่ะ
ขับรถมาจากเชียงราย
ค่ะ
มาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งแรกค่ะ
รู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
อืม อ่า ช่องทางไหนนะ
มี Facebook มี ไลน์ มี TikTok
น่าจะเป็น TikTok ค่ะ
ดูจาก TikTok มาใช่ไหมคะ แล้วพอเรามาถึงโตออโต้คาร์บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ ในสายตาของลูกค้า มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่าคะ
เนาะเอ่อเข้ามาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นดีค่ะ มีคนต้อนรับเยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจหลาย ๆ อย่างค่ะ
แล้วการบริการของเซลล์ล่ะคะ มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ พูดได้เลยนะคะคุณฟาง
อืมไม่มีเลยค่ะ ก็เซลล์ก็ทำงาน <laughs> ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะ <laughs> ก็ช่วยสุด ๆ เลย อันนี้น่ารักมาก ๆ เลย
ขอบคุณค่ะคุณฟางพาถามนิดนึงว่าถ้าคุณฟางมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูง อยากจะได้รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์เอ้ยศูนย์รถยนต์แบบว่าไปใช้งานนะคะ จะแนะนำมาที่โตออโต้คาร์ของเราไหมคะ
แนะนำค่ะ
สัญญาแล้วนะคะ
ค่ะ
จ้ะสุดท้ายเลยพามีแบบประเมินว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณฟางหรือไม่ โดยที่พาจะนับหนึ่งถึงสามถ้าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาคุณฟางให้ยกนิ้วแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้ายังไม่ผ่านในสายตาคุณฟางนะคะ นั่งสวยๆข้างๆพาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เรามาลุ้นกันนะคะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณฟางหรือไม่นะคะ เริ่มนับแล้วนะคะ <laughs> นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โตออโต้คาร์สุดยอดค่ะ
กราบขอบพระคุณน้องฟางมากๆนะ
ค่ะ
พี่พาขอเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์อวยพรให้คุณฟางและครอบครัวที่มาซื้อรถนะคะ กับเราวันนี้
ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาด เงินทองไหลมาเทมา กิจการรุ่งเรืองเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย